คลิป random นะคะ ไม่บังเอิญเลยค่ะที่คุณเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณกำลังจะได้รับการปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่จริงไหม มาดูไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ว้าว เบอร์สิบไพ่สื่อถึงการตื่นขึ้นของพลังงานภายในที่หลับไหลอยู่นะคะ นี่เป็นช่วงเวลาที่คุณได้รับการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งค่ะ ได้รับการปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และได้เข้าถึงภูมิปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ รวมทั้งได้รับการเยียวยาลึกซึ้งถึงระดับเซลล์เลยค่ะ มาดูอีกใบค่ะ เบอร์สิบสี่ นี่เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องยืนหยัดอย่างมั่นคงและกล้าหาญนะคะ กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย และเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค จงรู้ไว้เลยนะคะ ว่าคุณได้รับการคุ้มครองจากพระแม่กาลี และความกล้าหาญของคุณจะนำพาคุณไปสู่ชัยชนะ และความสงบสุขในที่สุดค่ะ มา ขออีกใบค่ะ ปิดจบด้วยใบนี้เลยค่ะ เบอร์ที่ สี่สิบสอง นะคะ นี่เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ฉุดรั้งคุณไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความรู้สึกผิด หรืออุปสรรคต่างๆนะคะ ทิ้งทุกอย่างไปค่ะ แล้วก้าวไปข้างหน้า เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความบริสุทธิ์และพลังงานที่สะอาดค่ะ นี่คือสิ่งที่พระแม่กาลีอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ คุณจะได้รับการเยียวยา คุณจะได้รับการปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ น้อมรับคำทำนายนี้ ไลค์ เม้นแชร์ กดติดตามไว้ค่ะ นี่คือคำทำนายของคุณ